อายุสวัสดีทุกคน ยังก็อยู่กันในเกม Super Bear Adventure เกม ทรี ดี ก็จะมารีวิวเกมนี้กันบ้าง กด A เพื่อกระโดด กด B เพื่อต่อย กด A ก็ได้ไปกระโดดคู่ A บวก B อ่ะ เออ เออ เพื่อเกมนี้ไงก็มาถ่ายสดๆแบบนี้ B โอ้ย บวก A B เพื่อตับสิ่งของ มันยากอย่างนี้เหรอวะ วันนี้เราดู นี่คือ วันนี้สกิลเนอร์นกอันนี้ภาพบัวนะภาคบัว เอ๊ะฉันจะช่วยนายนะแต่มาเพชรตุ๊กตามาพูดได้ไงวะ โอเคนี่คือหมี จะต้องไปที่หมู่บ้านเต่า นี่คือหมู่บ้านเต่าที่เราต้องไป หมู่บ้านหมีด้วยสตรอเบอรี่หมู่บ้านทะเลทราย นี่คืออาณาจักร Super Bear Adventure ถูกยอดต้นการผจญภัย โอเคก็ถึงที่ดีแล้วครับโอย เอ้ย ไปเธอเธอเวเตอร์กัน go คือทำให้เด็กโคตรเด็กอ่ะ มันกระโถกอะไรกันวะ วีบ นี่คือเธอเธอเวเตอร์ ครอบครัวเต่า เต่าที่ช่วยยาย อาณาจักร จะต้องไปที่นั่นกันนะครับทุกคนแต่ ผมเจอคลิปหน้านะบ๊ายบายอายอเย็น <laughs> ยอเย็น นี่นี่คือเทอร์เทเวเตอร์หาทางขึ้น นี่คือทางขึ้น ปิ ฮะ แล้วถ่ายคลิปกันนานนิดๆโดดสิยังไง หายใจเกินโอ้โหเขาเด้งอีก ป้าป้ากลัวกันดีกว่า ไปไปกับแบบชิ้นเดียว ที่นี่กระโดดเหยียบหัวก็ได้นะ เออกระตกกระตกเดี๋ยวตก โอ้ย อันนี้ไม่พาโอ้โหเกือบตาย ว้าว เกือบตาย ค่อยเกือบตาย ที่ได้พูดเอาก็ท่านใช่เหรอวะ เออ เดี๋ยวทางนี้ โดด เออจะต่อยจริง เอ้ย อันตรายจริงๆ เออ ถือว่าอันตรายจริงๆนะคะท่านผู้ชมโคตรอันตรายเลยเดี๋ยวไปฝึกสู้แป๊บ ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีด้วยแหละ ลองเงือกแกลองเงือก เฮ้ยเดี๋ยว ต้องมีหกสิบเหรียญเหรอโอเคไปเก็บเหรียญก็ได้เฮ้ยไอ้พืชจะมาต่อย โอ้โหถึงกับพืชต่อยไปไหนวะไอ้พืช เออ วันนี้ก็ไม่มีทำก็ไปเล่นเกมสิ งั้น ขอไปปั๊มเหรียญก็แล้วกัน ระหว่างทางนี้ไปเก็บเหรียญตามทางก็ได้ โดดสิ เห็นหน้าเบียดเพียบเลยไปทางโน้นก็ดีกว่า เก็บหัวแข้งขา เอ้ย ที่เบียด ว้าย เออ เออตกไปดีได้ไง ผมก็ผ่าน ถ้ามาทามน้องนี้ก็ไปเบียดครับ มีทางขึ้นก็ไม่บอก เอาเฮ้ยเต้าเต่า เว้าว <laughs> เข้าไปดิ มันเข้าได้ปะเอาเขาได้ มีเบอร์ มีเหรียญถามใจสับเหรียญ แอบพัฒนากับเกมนี้จะเข้าใหญ่เกมมึนๆ กินอะไรที่โคตรยากเลย โอ้โห นี่ที่เก็บไปในวันเนี้ย โฟเบีย ผมว่าก็ต้องตบตั้งแง่ คุณได้เสร็จ เออ โอเคก็คือว่าจบแค่นี้กันแล้วกันนะครับไว้เจอ อี พี หน้าบ๊ายบายเก็บใจไว้เนี่ยเก็บให้สปีก่อนกดถ่าย เฮ้ยมันไม่ได้เกมด้วยอ่ะ ไอ้พึ่งโห อุตส่าห์เก็บมา งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไปที่หมู่บ้านเต่าแบบ บ๊ายบาย เอ้ฮู